หน้าท่อครับผม แต่ทางขึ้นมันชันเหลือเกิน อ่ะนี่ครับเป็นปลาช่อน เป็นคลองนะครับลอกนะครับผมนี่นะครับผม เจอหมายสวยๆเนี่ยครับเมื่อกี้ตีหน้าท่อนี้เลยครับน้ำไหลๆปลาช่อนมันชอบมาส้มอยู่นะครับผมนี่ครับผม สายโอเคเลยนะครับ ข้อแขนเลยใหญ่เลย นะครับกัดนี้นะครับผม ยักษ์ยางแก้คันตัวนี้ใช้สีส้มนะครับผมปลาช่อนหน้าท่อ กัดยักษ์ยางสีส้มนะครับผม อ้วนตุ๊บเลยตัวนี้ ก็ฝากผลงานด้วยครับยักษ์ยางแก้คันยังมีกิจกรรมให้เล่นอยู่นะครับผม ถึงสิ้นปีนี้นะครับผม ส่งคลิปลง TikTok นะครับผม ได้ 50,000 วิวนะครับผมได้ลอกนะครับผมมีแจกลอก แล้วก็ได้อีก 50,000 วิวอีกคลิปหนึ่งก็ แจกเป็นคันนะครับผม อ่ะโอเคครับ สุดยอดมากๆเลยครับยักษ์ยางแก้คันครับผม